สวัสดีนะครับพี่น้อง นะครับวันนี้จะพาพี่น้องมาชมผักจิก นะครับ ผักจิกก็คือผักอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ ใช้ในการประกอบอาหาร นะครับเกี่ยวกับต้นผักจิกนะครับมันจะเกิดตามลำคลองนะครับส่วนใหญ่ นอกจากเราจะเอามาปลูกตาม เขต อาคารบ้านเรือนของเรา สำหรับจิกต้นนี้นะครับก็ได้นำมาปลูก หลายปีเลยนะครับ 4-5 ปีแล้ว มันก็จะเจริญเติบโตขึ้นมานะครับจนสามารถ จิ้มใบจิ้มยอดของมันได้นะครับว่ายอดมาทำอาหารได้ ก็นำมากินตั้งแต่มันเล็กๆนู่นนะครับตั้งแต่เริ่มเกิดมาใหม่ๆ นะครับส่วนดอกของมันนะครับดอกของมันก็จะสวยมาก นะครับเดี๋ยวจะให้เห็นดอกของมันสวยมาก นี่คือ ดอกของผักจิกครับ มันจะให้ดอกประมาณ3 ปีนะครับหลังจากต้นมันใหญ่แล้ว ประมาณ3 ปีมันก็จะออกดอก ดอกก็สามารถนำไป ประกอบอาหารได้ ดอกสวยๆนะครับถือว่าเป็น พืชอีกชนิดหนึ่ง ที่นำมาปลูกเป็นไม้ประดับได้ นำมาทำเป็นอาหารได้ นี่คือยอดของมัน ยอดก็สามารถนำไปจิ้มลาบจิ้มก้อย น้ำพริกนัวๆนะครับ กินได้หมดครับทุกอย่าง ยอดมันจะอร่อยมากนะครับคนโบราณจะใช้ ผักจิกนะครับในการ ทำอาหาร อันนี้กำลังออกดอก กำลังออกยอด มันก็จะมียอดมีดอก ปะปนกัน ต้นจะใหญ่มาก ส่วนการขยายพันธุ์ของมันก็จะมาจากเมล็ด มันจะมีเมล็ดของมันอยู่ เวลามันแก่มันก็จะร่วง ลงมามันจะมีลูก ในการขยายพันธุ์ แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยให้ลูกเท่าไรหรอกครับ สังเกตตัวนี้ปลูกมา5 ปี ก็ไม่ค่อยเห็นมันให้ดอกให้ลูกของมัน หรือว่ามันงอกอาจจะตายไปแล้วก็ได้ ก็ไม่ค่อยได้สังเกตมัน ดอกสวยๆมากเลยครับนี่สามารถมาปลูกเป็นไม้ประดับได้ ปลูกทำเป็นไม้ประดับปลูก ไว้ทำอาหาร นะครับเพราะว่ายอดของมันก็นำไปจิ้มน้ำพริกนัวๆนะครับจิ้มลาบจิ้มก้อย ได้หมดครับเวลาเราสั่งลาบสั่งก้อยตามร้านอาหารต่างๆนะครับเขาก็จะมี นี่แหละครับยอดผักจิกนี่นะครับ ในการเป็นส่วนประกอบของอาหาร จะอร่อยมากหลายคนอาจจะเคยทานนะครับหลายคนอาจจะยังไม่เคยทาน ผักชนิดนี้ นะครับอันนี้ช่วงที่มันดอก นะครับดอกช่อยาวๆสวยๆ ก็เลยถือโอกาสนะครับมารีวิวให้พี่น้อง FC นะครับได้ดูได้ชมกันนะครับน้อยคนที่จะมีโอกาส ได้เห็นผักชนิดนี้ นะครับลำต้นใหญ่มากครับ สูงไปนู่นเลยครับ ลำต้นใหญ่มาก คนที่อยู่ตามชนบทนะครับต่างจังหวัด บางคนก็อาจจะเคยเห็นอย่างว่าแหละครับแต่ไม่รู้บ้านพี่น้องเรียกผักอะไรเนาะ มันเป็นไม้ยืนต้นครับ เราจะให้ดูลำต้นของมัน นี่คือลำต้นของมันครับนี่ ลำต้นของมันใหญ่มาก นี่5 ปีเด้อครับเด้อนี่5 ปีใหญ่ขนาดนี้ จะเห็นลำต้นของมันเลย นะครับเห็นลำต้นขนาดใหญ่ ก็ที่ตรงนี้มัน ไม่มี ต้นไม้อื่นนะครับในการมาแย่งอาหารของมัน ทำให้ ผักจิกต้นนี้ครับต้นใหญ่มาก ใหญ่ประมาณ ผ่าศูนย์กลางประมาณ10 นิ้วนะครับนี่ประมาณ10 นิ้ว ว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่โล่ง มันก็เลยเจริญเติบโตได้ไว นะครับอันนี้คือไม้5 ปีครับ เรียกว่าผักจิกเด้อพี่น้องเด้อผักจิกผักจิก ถ้าพี่น้องมาดูมาชมกัน ว่าการขยายพันธุ์ของมันก็จะขยายจาก เมล็ดจากลูกของมัน นะครับจะให้ชม นี่ครับคือลูกของมันนี่ เวลามันแก่มันก็จะร่วงเมล็ดมันก็จะร่วง เพื่อขยายพันธุ์ แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นอยู่ใต้โคนของมันนะครับใต้โคนต้น มันจะไม่ค่อย เมล็ดจะไม่ค่อยงอก นอกจากกระเด็นออกไปไกลๆนะครับถึงจะงอก นะครับดังนั้นครับจึงไม่ค่อยมีคนมีโอกาสได้เห็นลูกของมัน หรือว่าพันธุ์ของมันที่มันได้มีการขยับขยายออกไป โอ้ครับลูกกระดก มีทั้งรุ่นแก่รุ่นอ่อน ก็ถือว่าเป็น พืชที่มีความสวยงาม นะครับดอกก็มีความสวยงาม ช่วงนี้มันยังไม่ค่อยบานนะครับถ้าบานจะออกเป็นสีแดง นี่คือดอกที่บานแล้ว ถ้าบานจะออกเป็นสีแดงแบบนี้ครับ นี่คือดอกของมัน ส่วนพวกสีขาวคือกำลังจะออก นะครับกำลังออกดอก มันก็ดอกเป็นช่วงๆเป็นฤดูกาลของมันนะครับมันก็ไม่ได้ดอก ตลอดไป ส่วนนี้คือลูกของมันครับนี่ มันก็มางอกเพียงต้นเดียวตามลำพัง นะครับใครอยากได้ก็สามารถมาเอาไป ขยายพันธุ์ได้ นะครับมันก็เป็นต้นไม้ที่มีความแข็งแรงนะครับเป็นไม้ยืนต้น มีความแข็งแรงมาก นะครับเพราะว่าผักจิกมันจะมีสองสายพันธุ์ คือจะแบบยอดสีแดงแล้วก็ยอดสีขาว ก็คือใบของมันแหละครับใบอ่อนของมัน ใบอ่อนจะเป็นสีขาวกับสีแดง นะครับใบสีขาวสีแดง ถ้าเป็นใบสีแดงมันจะฝาดนะครับเวลาเรา เอาไปกินมันใบมันจะฝาด แต่ถ้าเป็นสีขาว นะครับมันก็จะ ไม่ค่อยฝาดจะกินได้ อร่อยมากนะครับ มาดูมาชมกัน ของสวยๆ งามๆ ของหายาก พืชผักโบราณนะครับ เป็นผักโบราณเด้อครับ น้อยคนที่จะมีโอกาสได้เห็นมัน วันนี้มารีวิวให้ชมกันสวยๆ งามๆ สามารถเอาไปปลูกไว้แถวหน้าบ้านได้ครับ ปลูกไว้มันดูสวยงามแถวหน้าบ้าน จะได้ดูได้ชมกัน ช่อดอกจะยาวประมาณ 50 เซนครับ ประมาณ 50 เซน ช่อยาวมาก ตอนนี้มันยังไม่ค่อยบานนะครับ ถ้ามันบานก็จะออกสีแดงสวยๆ อย่างไร แล้วครับ วันนี้ก็มารีวิวเกี่ยวกับผักโบราณให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ได้มาติดตามรับชมกันในทุกๆ คลิปนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ สวัสดีครับ